สวัสดีครับวันที่2การเดินทางคุณผู้ชมตอนนี้ 6:30 นนะบรรยากาศดีมากๆเลยครับ น่าจะประมาณ13ไม่สิน่าจะ15 18 20ประมาณนี้นะตื่นมาพร้อมกับความรู้สึกปวดไหล่นะครับ บรรยากาศดีมากๆเดี๋ยววันนี้คงต้องรอให้เต็นท์แห้งก่อนนะครับ ก็ค่อยเดินทางกัน บรรยากาศดีมากๆเลยแป๊บนึงนะ ขอเคลียร์ไอ้นี่ก่อน
เดี๋ยวให้แฟนถ่ายให้ เอารัดไปเลย
บ้า รัดเลยเลยขาตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะหักละ
ตกน้ำแหละ
งง
ประเด็นคือยังดีที่ยังอยู่
<laughs>
ดี ดีไม่กล้องเกิ้งหล่นไป
ไอ้กล้องไม่ค่อยเสียดายนะถ้ามันตกอ่ะเสียดายฟุตเทจมากกว่าถ่ายทั้งวันอย่างเงี้ย นี่ไงนะ
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
เราต้องหาทางตัวรอดก่อน อยู่ไหมนะ
ดู
คอดำเลยทีนี้
เออได้อยู่นะแต่จริงๆเพิ่งรู้นะว่าใช้ได้จริงนะ ปกติมันก็แล้วเราไม่รำคาญคอใช่ไหมชินแล้ว
ถ้าเกิด ใส่แขนใส่เครื่องมีเสื้อมีคอปกมันจะ
มันก็ดีกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ ตลกตัวเองว่ะ วันนี้เป็นวันเดินทางวันที่2ครับผมเองไม่มั่นใจว่า ผมนั่งอยู่ที่ลานแคมป์มอนานเท่าไหร่นะ มารู้ตัวอีกทีนึงก็ 10 โมงกว่าแล้วครับ วันนี้ผมจะต้องมุ่งหน้าไปที่อำเภอสังขละบุรีครับคุณผู้ชมโดยที่จะต้องเดินทาง350 กิโลเมตรนะ เนื่องจากว่าน้องบอลบอกว่าผมจะต้องไปนอนที่นั่นให้ได้ครับ แล้วผม plan ไว้ว่าผมจะต้องเดินทางไปกลับกรุงเทพเนี่ย5วันเท่านั้น ซึ่งนี่เป็นวันที่2แล้วครับ ถ้าหากว่าผมต้องไปนอนอีกที่หนึ่งที่ยังไม่ถึงสังขละเนี่ย ผมว่าผมจะต้องใช้เวลาในการเดินทางมากขึ้นอีกแน่นอน แต่ก็อย่างว่าแหละครับคุณผู้ชมครับ การเดินทางคนเดียวแบบผมเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเลยนะ ถ้าหากว่าผมจะต้องเปลี่ยนทริป เปลี่ยนแผน ขยับโน่นสะกิดตรงนี้นะครับคุณผู้ชม ผมก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงกันไปได้เรื่อยๆนะ นั่นคือเหตุผลหนึ่งครับคุณผู้ชมที่ผมเลือกที่จะเดินทางคนเดียวครับ เพราะถ้าหากผมผิดแผนไปแล้วเนี่ย คนอื่นๆก็จะได้ไม่ต้องมาลำบากกับผมนะ หลังจากที่เดินทางมาสักพักหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ ผมก็เข้าสู่ถนนหมายเลขกไก่จอจาน 4041 ครับ หลังจากที่เลี้ยวเข้ามาแล้วเนี่ย ก็มีภูเขาลูกใหญ่คอยต้อนรับผมอยู่ข้างหน้าเลย ผมกับน้องนวลเนี่ยเดินทางกันแบบชิวๆครับคุณผู้ชม ถึงแม้ว่าจะเป็นเนินที่สูงพอสมควร แต่น้องนวลก็ยังขึ้นไปได้แบบสบายๆครับ แม้ว่าน้องนวลจะเดินทางหนักมาเมื่อวานนะ แต่ว่าวันนี้เป็นวันที่น้องนวลจะต้องเจอของจริงแล้วครับคุณผู้ชม เพราะว่าการขึ้นเขาในช่วงนี้ก็ถือว่าเริ่มหนักพอสมควรครับ อีกทั้งข้างหน้าเองผมก็ยังไม่มั่นใจเลยว่าจะเจอกับอะไรบ้าง เท่าที่ผมสอบถามน้าเพชรมาเนี่ยน้าเพชรก็บอกว่าเป็นเขาที่ชันอยู่พอสมควรครับ ซึ่งผมขี่รถของน้าเพชรมาแล้ว ผมรู้เลยว่ารถของน้าเพชรนั้นแรงมากๆเลยนะ ถ้าเทียบกับน้องนวลแล้วเนี่ย น้องนวลน่าจะมีแค่ 10% ของแรงเครื่องยนต์ที่น้าเพชรเขาขี่แน่ๆเลยนะ แต่ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมครับ ในเมื่อเราเลือกที่จะเดินทางมาแล้วนะ ผมก็จะต้องไปให้สุดครับ ถ้ามันไปไม่ได้เราก็แค่ย้อนกลับเท่านั้นเองครับ มันไม่เสียหายอะไรอยู่แล้ว ผมไม่รู้เลยว่าตัวเองขับรถมานานเท่าไหร่ครับคุณผู้ชมครับ ไม่ได้สนใจเลยว่าระยะทางที่ขับขี่นั้นจะไม่ได้ไกลแค่ไหน ไม่สนใจว่าจะขับขี่มานานเท่าไหร่ สายตาผมโฟกัสไปที่ข้างหน้าอย่างเดียวครับ บางครั้งก็มองซ้ายมองขวาดูบ้าง ผมเองเจอไก่ป่าอยู่เป็นระยะระยะครับคุณผู้ชม แต่ก็ไม่ทันที่จะถ่ายภาพให้ดูกันนะ ตลอดเส้นทางที่ผมขับขี่บนถนนเส้นนี้เนี่ย แทบจะนับจำนวนรถได้เลยนะครับ ว่ามีรถยนต์กี่คัน รถมอเตอร์ไซค์กี่คัน แต่ที่แน่ๆเลยเนี่ย ผมแทบจะไม่เจอรถของนักท่องเที่ยวเลยครับคุณผู้ชมครับ เจอแต่รถของคนในพื้นที่ตอนนั้นเอง สองข้างทางตอนนี้เริ่มที่จะแคบลงครับ เริ่มที่จะมีต้นไม้กินไปที่ถนนเข้ามาเรื่อยๆ เริ่มมีความมืดของต้นไม้ที่บังแสงแดดมากขึ้นเรื่อยๆครับคุณผู้ชม แต่ผมก็ยังต้องเดินทางต่อไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางที่ใกล้ที่สุด ที่จะพาผมไปยังจุดหมายครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ระหว่างทางนะคุณผู้ชมนะ เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากๆนะครับคุณผู้ชมอากาศเย็นมาก แล้วก็เมื่อคืนน่าจะมีฝนมีน้ำค้างนะครับ ผมก็พยายามที่จะจอดตรงที่มันเป็นทางตรงที่สุดแล้วนะคุณผู้ชม ตรงนี้เป็นถนนหมายเลข 4041 นะครับ ก็พักน้องนวลสักแป๊บหนึ่งนะครับ บรรยากาศดีมากเลยคุณผู้ชม มีแมลงอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้รบกวนอะไรมาก ก็โอเค น้องนวลหลังจากที่ได้ไปล้างชุดข้างมาครับ ก็เดินทางได้ดีขึ้นนะ ยังไม่มีอาการคลัตช์ลื่น ยังไม่มีอาการกระอักนะครับ เดินทางมาไกลพอสมควรแล้ววันนี้ก็ยังไม่ได้พักนะครับ ก็เลยถือโอกาสพักหน่อย แล้วก็เดี๋ยวจะเติมน้ำมันน้องนวลหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ได้แวะปั๊มเลยนะครับ แถวนี้ไม่มีปั๊มที่เป็นยี่ห้อนะคุณผู้ชมก็จะเป็นปั๊มหลอดตลอดทางเลย แล้วก็ตั้งแต่เลี้ยวเข้าถนนหมายเลข 4041 มาเนี่ย นับรถยนต์ได้ประมาณ 3 คันนะครับ ที่กำลังขับกันอยู่ นอกนั้นก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านนะครับ ที่ไปไร่ไปนาไปสวนนะครับ ก็นับว่าเป็นอีกเส้นทางหนึ่งคุณผู้ชมที่มีความสวยงามมากๆนะ ผมไม่แน่ใจว่าถนนทางข้างหน้าจะเป็นยังไงครับ แต่ก็ต้องลุยต่อไปเพราะมาถึงขนาดนี้แล้ว ให้ย้อนกลับไปก็น่าจะลำบาก เมื่อสักครู่ผมเห็นป้ายบอกว่ามีถ้ำทานลอดใหญ่ แต่ว่าพอขับมาเรื่อยๆก็ไม่เห็นว่ามีทางเข้าตรงไหนนะครับ ก็อดที่จะเข้าไปดูนะ ไป เดี๋ยวลุยกันต่อคุณผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่บริเวณเจดีย์สำเภาทองนะคุณผู้ชมนะ ก็เริ่มเห็นวิวทิวทัศน์ที่เป็นเขื่อนศรีนครินทร์ใช่ไหม ก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าน้องนวลจะขึ้นมาถึงสุดยอดได้นะครับ จุดนี้สามารถที่จะชมวิวฝั่งตรงข้ามได้นะคุณผู้ชมแต่ว่า เขาไม่ได้เคลียร์พื้นที่นะครับ มันก็เลยเห็นไม่ค่อยชัดผมเลยไม่ถ่ายมาให้ดู แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากเห็นฝั่งนู้นก็มากันเองนะครับคุณผู้ชม น้องนวลยังไม่มีอาการสะอึกเลยนะ มีแค่อาการให้เราได้ลุ้นนะครับ ว่าจะไหวหรือเปล่าแค่นั้นเอง แต่ว่าก็ขึ้นมาถึงตรงนี้ได้ถือว่าสุดยอดแล้วครับวันนี้ ตอนนี้ผมไม่แน่ใจแล้วว่าวันนี้จะไปถึงอีต่องหรือว่าสังขละหรือเปล่า นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยดูกัน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวต้องไปข้ามแพ ตอนนี้กดเงินสดมาละนะครับ น่าจะพอสำหรับการขึ้นแพ แดดแรงแต่ว่าไม่ได้ร้อนนะคุณผู้ชม ไปลุยกันต่อ ตอนนี้เห็นเขื่อนริบๆแล้วนะครับ อีกประมาณ 20 โลเราก็จะถึงท่าที่เราต้องข้ามโป๊ะกันแล้วนะครับ ไป หลังจากที่เลยจุดชมวิวมาแล้วเนี่ยนะคุณผู้ชมครับ ก็จะเป็นทางลงเขายาวๆแบบนี้เลยนะ สภาพถนนช่วงนี้จะค่อนข้างที่จะพังๆนิดนึงนะครับคุณผู้ชม จะมีหินลอยอยู่เยอะๆนะ แต่ว่าหลุมบ่อเองก็ไม่ได้น่าเกลียดน่ากลัวอะไรมากนะครับ สามารถที่จะลงมาได้แบบสบายๆครับ จนมาถึงทางแยกที่เราจะต้องเลี้ยวเข้าไปที่โป๊ะครับคุณผู้ชมครับเส้นทางที่จะพาเราไปที่โป๊ะนั้นเนี่ยแรกๆเนี่ยช่างหลอกให้เราตายใจมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เข้ามาได้สักแป๊บหนึ่งนะความจริงก็เริ่มเปิดเผยครับจะเป็นระยะทางที่เป็นหลุมเป็นบ่อแบบนี้ประมาณ2กิโลเมตรกว่าๆเลยนะครับยังไงใครที่มาบริเวณนี้ก็ระมัดระวังกันสักหน่อยนะครับผมกับน้องนนท์เองก็มีการสไลด์อยู่บ่อยๆครับแต่ก็ไม่ได้ล้มนะครับเพราะว่าผมขี่มาแบบช้าๆนะ
มาถึงแล้วนะคุณผู้ชม คุณป้าแกบอกว่าเลี้ยวขวาเลี้ยวขวานะขวามือนะ มันเหมือนกันไปหมด <laughs> มาดูกันว่า ต้องรอกันอีกกี่คนนะคุณผู้ชมเพราะว่า ถ้าไม่เต็มเขาก็ไม่ออกนะครับแต่เกิดจะเหมาก็400นะคุณผู้ชม สวัสดีครับ
ตอนนี้มาถึงแพแล้วนะคุณผู้ชมก็มีแค่ผมคนเดียวนะครับยังต้องรอเพื่อนร่วมทางอีก หลายคันอยู่นะครับ ไม่แน่ใจจะมีใครไหมเพราะว่าเข้ามาเมื่อกี้ประมาณ 3-4 โลก็ ดับปิ้งวิงวอยนะครับไม่มีใครตอนนี้บ่ายโมงนะครับ ก็รอไปเรื่อยๆไม่รีบแล้ววันนี้ไม่น่าจะถึงสังขละแล้วนะครับ อาจจะต้องไปนอนที่แม่ขมิ้นหรือว่า ลำคลองงูนะครับเดี๋ยวดูอีกที ผมมันฟรีสไตล์ครับมาคนเดียวแล้วมันจะเปลี่ยนแผนยังไงก็ได้นะครับคุณผู้ชม ก็นับว่าเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งนะที่ได้มาที่นี่นะครับ ลำพังผมเองก็เคยข้ามแพแค่ที่ เขื่อนสิริกิติ์นะครับแล้วก็เรือเฟอร์รี่นะครับที่เกาะช้างเคยแค่นั้นนะครับ แต่กับน้องนวลก็เป็นครั้งที่2ที่ได้ข้ามแบบนี้นะคุณผู้ชม ไปเดี๋ยวรอกันเรื่อยๆครับ ดูว่า จะเป็นยังไงกันบ้างนะวันนี้
A few moments later.
ตอนนี้เรือที่ข้ามฝั่งมาจากฝั่งนู้นก็มาถึงแล้วนะคุณผู้ชม แต่ว่าฝั่งนี้ก็น่าจะสักพักหนึ่งกว่าที่จะได้ออกนะ อากาศร้อนมาก แพก็ไม่เต็มหรอกครับฝั่งนู้นมาก็ไม่เต็มฝั่งนี้ไปก็ไม่น่าจะเต็ม แต่ไม่แน่ใจว่าเขาแบ่งเวลาออกกันยังไงนะถ้าสมมติว่ารอนานแล้วไม่ออกเงี้ยผมไม่แน่ใจว่าเขามีวิธีหรือมีเวลาออกยังไงนะ รอต่อไปครับตอนนี้รอมาครึ่งชั่วโมงแล้วคุณผู้ชม รอกันต่อครับ ตอนนี้ บ่ายโมงครึ่ง นะครับพี่ๆเขารอมา2ชั่วโมงแล้วนะครับแล้วก็มีผมมาสมทบ ก็โทรตามเจ้าของแพให้เดินทางแล้วนะครับเพราะว่า เสียเวลาไปเยอะแล้วนะพี่นะ
ใช่ครับ
ถือว่าโชคดีสำหรับผมด้วยนะคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าผมมาคนเดียวผมก็หมดตั้ง400นะครับ แต่ปกติมันจะ50 บาทนะครับ แต่ว่าคนไม่ค่อยข้ามกันเนาะนี่เนาะ
ช่วงนี้ช่วงคนไม่เข้า
ช่วงคนไม่ข้ามวันนี้มันเป็นวันอังคาร
วันธรรมดา
วันธรรมดา
ต้องเสาร์อาทิตย์คนเยอะ
ถ้าเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะนะครับดังนั้นใครถ้าอยากจะมาเที่ยวแบบนี้แล้วก็ไม่อยากจะเปลืองมากก็มาเสาร์อาทิตย์แล้วกัน นะครับ เดี๋ยวเราลงสักครู่หนึ่ง
คนละ200นะ
จ้า
ดีกว่าคนดีกว่าคนเดียวนะ
ชื่อเดิมของเขื่อนศรีนครินทร์เนี่ยชื่อว่าเขื่อนเจ้าเนนครับคุณผู้ชม เป็นเขื่อนอเนกประสงค์แห่งแรกของโครงการพัฒนาลุ่มแม่น้ำแม่กลองครับ สร้างขึ้นบนแม่น้ำแควใหญ่บริเวณบ้านเจ้าเนนตำบลท่ากระดานอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ นับเป็นเขื่อนแห่งที่ 8 จากจำนวน 17 แห่งที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยสร้างขึ้นเพื่ออำนวยประโยชน์ด้านต่างๆ ตลอดจนช่วยพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎร และส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามครับ เริ่มก่อสร้างเมื่อปี 2516 จนแล้วเสร็จเมื่อปี 2523 ครับ
สวัสดีครับ <laughs>
จุดหมายแรกที่ผมจะไปตอนนี้ก็คือห้วยแม่ขมิ้นครับคุณผู้ชมครับอันที่จริงถนนหนทางที่เจอตอนนี้ผมเองไม่ได้คิดนะครับว่าเส้นทางจะเละเทะแบบนี้นะคุณผู้ชม แต่ถามว่าพอเดินทางได้ไหมมอเตอร์ไซค์เดินทางได้สบายครับ อย่างผมเองขับน้องนวลมาก็ใช้ได้ครับ ไม่ได้ยากมาก น้องนวลเองก็เป็นรถที่เดิมๆครับโช้คเดิมตั้งแต่ตอนออกรถมาใหม่ๆทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะไม่ได้มีการเปลี่ยนโช้คเลยนะครับก็คิดอยู่เหมือนกันครับว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งน่าจะต้องจับเปลี่ยนให้น้องนวลสักหน่อยเพราะว่าตอนนี้สภาพแย่มากๆเลยนะคุณผู้ชม แต่ก็ยังพอถูไถไปได้ครับ ตอนนี้ขออนุญาตใช้แบบนี้ไปก่อนละกันนะ ระยะทางจากท่าแพขนานยนต์จนถึงน้ำตกเนี่ยน่าจะประมาณ 9 กิโลเมตรครับ ส่วนถนนทางที่ขรุขระแบบนี้น่าจะประมาณ 4-5 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับคุณผู้ชมครับเป็นเส้นทางที่ดินกับหินปนกันนะครับคุณผู้ชมถึงแม้ว่าจะมีฝนตกก็ตามเนี่ยผมเชื่อว่าก็ยังสามารถที่จะเดินทางกันได้แบบสบายๆครับไม่มีการจมโคลนแน่นอนครับผม หลังจากเดินทางมาสักพักเราก็จะถึงป้อมที่ถ้าหากว่าเราตรงไปเนี่ยจะไปที่น้ำตกเอราวัณได้นะครับคุณผู้ชม และถ้าหากว่าเราเลี้ยวขวาก็จะไปที่น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะครับ หลังจากที่ขึ้นทางปูนนะครับทางลาดยางแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเดินทางได้แบบสบายๆแล้วนะครับ
ตอนนี้ถึงน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นแล้วคุณผู้ชม สีน้ำคล้ายๆวังก้านเหลืองนะคุณผู้ชม สีน้ำออกแนวๆนั้น แล้วก็ เขาไม่ให้เราปีนตามชั้นน้ำตกนะครับคุณผู้ชม ก็อย่างน้อยก็ได้มาเห็นครับว่าน้ำตกที่นี่หน้าตาเป็นยังไงกำลังชั่งใจอยู่ว่าจะกางเต็นท์ที่นี่ดีไหมนะ เพราะว่ามันก็บรรยากาศโอเคนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวผมลองเดินเล่นแถวนี้สักพักหนึ่งนะถือเป็นการพักน้องนวลไปด้วยนะครับ แม้ว่าจะขี่มาจากโป๊ะ แค่แป๊บเดียวมันชันอยู่พอสมควรนะคุณผู้ชมนะสวยใช้ได้เลยคุณผู้ชม มีนักท่องเที่ยวกางเต็นท์พอสมควรนะครับโอเคบรรยากาศใช้ได้เลย มีทั้งน้ำตกแล้วก็มีวิวทิวทัศน์ให้เราได้ชมกันนะ แต่มันก็จะมีบางโซนที่เขาไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้านะครับ เนี่ย เขาไม่ให้เข้านะครับ น่าจะเป็นเพราะว่ามันเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายได้ มันน่าจะโดนน้ำเซาะตลิ่งนะครับ อุ้ยน้ำตกสวยใช้ได้เลย สุดยอดครับคุณผู้ชม ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เล่นนะ อย่างน้อยได้มาถ่ายภาพก็ยังดี ให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าห้วยแม่ขมิ้นเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ขากลับนี่แหละที่จะออกไปสังขละนะ มีทั้งทางชันแล้วก็ ทางฝุ่น ออฟโรด พอสมควร ว้าว สวัสดีครับ ใช้ดีไหมครับคุณพี่กล้องตัวนี้
Sorry, I cannot speak Thai.
โอ
<laughs> I'm from Indonesia.
้ โอ้ Welcome.
<laughs> Yeah, thank you.
I'm so sorry.
No worries.
<laughs> How long you come in Thailand? Oh, yeah.
<laughs>
<laughs>
What's your channel? I can follow you. What's your channel?
Sorry. นี่
Sapae Sapa. Okay.
Yes.
Sapae Sapa.
But I speak Thai.
Ah.
<laughs> Yeah.
Oh, เก่งมากเลย <laughs> Okay, already?
<laughs> Thank you so much.
<laughs> You're welcome.
How many people?
I mean, I just come with my husband.
อ๋อ
Only two person. Yeah.
ก็ Hello สวัสดีครับ
YouTuber.
Ah, okay.
Watch
Hello.
you.
<laughs> Very good.
<laughs> Okay, we go down, yeah?
I'm speak English a little bit นะ
Yeah.
No worry.
I'm so sorry เลย
Our Thai also นิดหน่อยนิดหน่อย <laughs>
No worry. นิดหน่อยนิดหน่อย
Thank you, thank you.
Thank you.
Have a nice time.
Bye. Thank you.
Yeah, thank you.
<laughs> ก็เป็นชาวอินโดนีเซียนะคุณผู้ชมภาษาอังกฤษก็ snake snake fish fish นะผมเอง เออก็ไม่น่าจะอยู่ที่นี่แล้วล่ะดูตรงไม่งั้นก็ เมื่อยมือแล้วนะครับคุยภาษาอังกฤษจนเมื่อยมือ สวยมากครับคุณผู้ชมใครที่มาที่นี่นะ ผมว่าคุ้มมากๆสุดยอดนะว่าคุ้มค่านะคุณผู้ชมกับการมาพักที่นี่นะผมว่าเพราะว่ามีทั้งวิวทิวทัศน์ให้เราได้ชม แล้วก็มีน้ำตกให้เราได้ดูกันด้วย สวยครับสวยเดี๋ยวผมคงต้อง move แล้วแหละคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้มันก็บ่าย 3แล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะไปถึงที่สังขละบุรีกี่โมงไปคุณผู้ชมลุยกัน
ผมเริ่มเดินทางต่ออีกครั้งครับคุณผู้ชมครับ โดยที่ย้อนมาเส้นทางเดิมนะ แล้วก็มุ่งหน้าไปที่อุทยานแห่งชาติลำคลองงูครับคุณผู้ชม จริงๆตรงนี้มีหมายเลขถนนด้วยนะ ถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าหมายเลขถนนเนี่ยเป็นหมายเลขถนนอะไรนะครับ ผมเดินทางมาครั้งนี้โดยการที่ปักหมุดไว้ใน Google Map นะครับ ว่าจะไปที่อุทยานแห่งชาติลำคลองงูนะครับ ระหว่างทางก็จะมีทางที่เป็นเขาชันแบบนี้นะครับ สูงมากเลยนะ มีอยู่ประมาณ 3-4 ลูกนะครับคุณผู้ชมครับ ผมเองก็คิดว่าน้องนวลจะไม่ไหวนะ แต่ว่าสุดท้ายก็สามารถที่จะดันไปรอดทุกเนินนะครับ อาการคลัชลื่นยังไม่มีนะครับคุณผู้ชมมีแค่ลุ้นว่าจะไหวหรือไม่ไหวเท่านั้นเองนะครับ ผมกับน้องนวลยังเดินทางต่อไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้ในใจผมคิดแล้วแหละว่าไม่สามารถที่จะเดินทางไปถึงอำเภอสังขละบุรีได้ภายในวันนี้แน่นอนนะคุณผู้ชม แต่ก็ยังไม่ได้มีแผนนะครับว่าจะไปพักที่ไหนนะคุณผู้ชมนะ เราไปลุ้นกันนะครับว่าวันนี้การเดินทางของผมจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนนะครับ การเดินทางในป่าแบบนี้คนเดียวก็ทำให้ผมรู้สึกหวั่นไหวอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าแสงเริ่มจะหมดเข้าไปเรื่อยๆแล้วครับ แล้วยิ่งในป่าแบบนี้ก็แสงหมดไวนะคุณผู้ชมนะ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยที่เคยเดินทางในป่าแบบนี้คนเดียวก็น่าจะพอเข้าใจอยู่เหมือนกันนะครับ ช่วงนี้อาจจะยังไม่มีอะไรน่ากลัวนะครับคุณผู้ชม ช่วงนี้อาจจะยังไม่มีอะไรน่ากลัวนะคุณผู้ชมเพราะว่ายังเป็นทางปูนอยู่นะ แต่ถ้าว่าแสงหมดเมื่อไหร่เนี่ยผมว่างานงอกแน่ๆเลยนะครับ ตรงนี้เป็นเนินยาวที่ผมเจตนาจะไม่ตัดออกนะครับให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าเนินที่ยาวๆแบบนี้ชันขนาดไหนแล้วก็ยาวขนาดไหนนะครับก็เป็นที่น่าเหลือเชื่อนะครับว่าน้องนวลหลังจากที่ไปหลายๆแห่งกับผมมาแล้วเนี่ยจากที่เคยขึ้นไม่ไหวดันมาดันเนินนี้ไหวนะครับอันที่จริงผมก็ภาวนาในใจอยู่เหมือนกันนะกับสารที่เลยมาเมื่อสักครู่นะครับว่าให้ทางเจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้าป่าเจ้าเขานะถ้าน้องนวลขึ้นไม่ไหว รบกวนท่านช่วยดันจากข้างหลังให้ผมด้วยนะครับ <laughs> ผมก็เลยไม่มั่นใจว่าเหตุผลที่ผมขึ้นเนินนี้ไหวเนี่ยมันเกิดจากที่ผมเอาน้องนวลไปล้างชุดข้างมาหรือว่าเกิดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมอธิษฐานกันแน่ครับ ขับขึ้นมาก็ยังพอใจชื้นครับยังเจอชาวบ้านเก็บของป่ากันอยู่เนืองๆครับแล้วก็ยังมีชาวบ้านนะที่ขี่รถไปมาที่กลับจากเทือกสวนไร่นาของตัวเองนะครับยังผ่านได้เห็นอยู่เป็นจังหวะเป็นช่วงๆช่วงๆไปนะครับแล้วก็มีหมู่บ้านสลับบ้างนะครับคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้มากมายอะไรนะแต่ว่าก็ทำให้อุ่นใจขึ้นเยอะครับ แล้วก็สัญญาณโทรศัพท์ตอนนี้เนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะของผมดูแต่ค่ายสีฟ้านะครับค่ายสีเขียวผมแทบจะไม่ได้ล้วงออกมาดูนะครับซึ่งคิดว่าอาจจะมีเป็นช่วงๆอยู่เหมือนกันครับ บางช่วงบางตอนผมขี่รถก็ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกกันนะครับคุณผู้ชมเพราะผมอยากจะฟังเสียงธรรมชาติอยากจะฟังดูว่าเสียงในป่าเงียบๆแบบนี้เป็นยังไงกันบ้างนะซึ่งก็เป็นครั้งแรกของผมนะครับที่ได้ขับรถผ่านป่าที่ทึบแบบนี้นะครับ
สุดยอดมากเลย จะถึงไหมเนี่ย ถนนหนทางสุดยอดมากเลยนะครับตอนนี้บ่าย 4 โมงนะคุณผู้ชม ผมเองไม่แน่ใจว่าเดินทางมาจากน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นเนี่ย มากี่กิโลเมตรแล้วนะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นทางแบบนี้ไปอีกนานเท่าไหร่นะคุณผู้ชมแต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับจะพยายามให้เต็มที่แล้วกัน นะไหนๆเราก็มาแล้วเราก็ต้องไปให้เต็มที่นะ สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มีด้วย <laughs> ครับ <laughs> ครับ ก็น่าจะมีผมลังท้ายแล้วนะครับในชุดนี้เพราะว่ามีรถกระบะคันหนึ่งนำหน้าไปแล้วเมื่อกี้นะครับแล้วก็มีคุณลุงคุณป้า เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเติมน้ำมันน้องนวลด้วยนะครับ น้ำมันหมดอีกแล้ว